สวัสดีครับ คืนนี้ เราก็มาอยู่กันที่ บ้าน ของลูกค้านะครับ หลังหนึ่งก็คือ มา service ถังดักไขมันนะครับ พอดี ลูกค้าโทรมาบอกว่า น้ำทิ้ง ว่าเกิดจากปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไม น้ำถึงไม่ไหล น้ำของท่อน้ำทิ้งนะครับ นี่ก็เป็น ถังดักไขมัน ที่เรามาเปิดดูนะครับ ก็คือหลังจากสอบถามนะครับ ของคนใช้งานเขาบอกว่า ไม่ค่อยได้ตัก
ไม่ได้ตักเลย
กากไขมันทิ้งสักทีนะครับ ก็เลยทำให้เกิด ปัญหา ไขมัน จับตัวเป็นก้อน แล้วก็ ทำให้อุดตันนะครับ นี่ก็2 ปีนะครับ จากที่ดูก็เพื่อนๆก็ดูครับ3ถุงเลย เอาออกมา
ขนาดบ้านก็ยังน้ำ
เรื่องกลิ่นไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้า ขนาดนี้แล้ว หนักแน่นอนครับ เรื่องกลิ่นนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย นี่น้ำไหลสะดวกวนแล้วครับ เหลือกากนิดๆ เดี๋ยวเราตักออกให้หมดก็สะอาด ตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะครับ ก็คือการใช้งานเนี่ย ถ้าให้ดีเนี่ย ต้อง ประมาณสัก2 เดือนถึง3 เดือนนะครับ เปิด service ทีนึง แต่ถ้าใช้งานแบบหนักๆ อย่างพวกร้านอาหารอะไรพวกนี้ครับ ควรเปิดเดือนละครั้งครับ ไม่ควรปล่อยทิ้งไว้ ให้ตันนะครับ ถ้าเราเปิดบ่อยๆเนี่ยกลิ่นมันก็จะไม่เหม็นนะครับ แต่ถ้าเราทิ้งไว้นานๆเนี่ยกลิ่นมันจะเหม็น พอเหม็นแล้วเราก็ไม่อยากจะเปิดกันนะครับ พอเปิดมาทีเนี่ยโหแทบจะเป็นลม กลิ่นนี่เหม็นเลยครับ นี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นการล้างกากทำความสะอาดออกนะครับ แล้วก็ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ นี่คือตัวที่จะช่วยกรอง พวกกากเศษอาหารไขมันที่หลุด มาตามซิงค์นะครับ ยังไงก็ล้างทำความสะอาด ทิ้งกาก เก็บกากทิ้งให้ดีนะครับ อย่าปล่อยแช่ให้นานเหมือนเคสนี้ เพราะว่าการที่ปล่อยทิ้งนานๆเนี่ยให้เหมือนเคสนี้นะครับ คือมันตันจนมันน้ำไม่ไหลจนมันล้นแล้วเนี่ยก็คือ พวก ไขมันนะครับ ที่มาตาม ท่อน้ำทิ้งพวกเศษอาหารนะครับ มันก็จะไหลลงสู่ ท่อระบายน้ำของสาธารณะทำให้เกิดปัญหา น้ำท่วมหลักๆเลยนะครับ คือจากตัวนี้นี่แหละที่บอกว่าทำไมน้ำ ท่วมน้ำระบายไม่ทันก็ที่มันระบายไม่ทันก็เพราะปัญหาพวกนี้ครับ จากไขมันจากท่อระบายน้ำทิ้งนี่ขนาดล้างมือออกมันยังติดอยู่เลยครับ ยังไงก็ ฝากเพื่อนๆช่วย ดูแลรักษา ของครัวท่านด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ